วัสดีครับวันนี้ผมมาอัปเดตนะครับไอ้เจ้าหมีเป็นคู่เกิดเจ้ายอดทันใจ นะครับตอนนี้ก็ได้ อ่าผสมกับแม่พันธุ์เจ้าแดงเล็กกิ๊บหลุดที่ผมได้ประมูลมาจากโกซิมฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไข่ ได้ไข่แล้วครับ ประมาณ ไข่ตอนนี้ได้ประมาณเจ็ด เจ็ดใบ ไข่ตอนนี้ได้ประมาณเจ็ดใบแล้วครับ อ่า เจ็ดใบแล้วนะครับ นี่ก็ ทับผสมไปเรื่อยนะครับ แล้วก็อีกแม่หนึ่ง ก็คือเจ้ามณีเทพ หรือเจ้าสาหร่ายนะครับ อ่านี่ก็ เหมือนกันครับ รับกับเจ้าหมี คู่เกิด คู่เกิดเจ้ายอดใจ ครับตอนนี้ก็ได้ไข่ ตอนนี้ได้ไข่เจ็ดฟองเหมือนกันครับ อ่า เดี๋ยวยังไงถ้า แม่ไก่ฟักหรือยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกครั้งนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผมด้วยครับ ซุ้มกิ่งมึงบูนทีขอบคุณครับ